ข้างกำแพงวัดอีสานมีผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาเป็นประจำ และยิ่งมากเป็นพิเศษในช่วงเสาร์อาทิตย์ แต่น้อยคนนักที่จะสังเกตเห็นว่าผมนั่งอยู่ตรงนี้และมีตัวตน เหตุผลที่ผมยังมีชีวิตอยู่ถึงตอนนี้ ก็ด้วยเศษเหรียญที่คนผ่านไปมายื่นให้ ผมไม่เคยรู้สึกเบื่อเลยที่จะก้มกราบพวกเขาเหล่านั้น แต่บางครั้งก็รู้สึกรำคาญพวกที่ชอบอธิษฐานจนเกินมูลค่าของเงินที่จะให้ จำไม่ได้แล้วว่าผมอยู่ข้างกำแพงวัดนี้มากี่ปีแล้ว ก็คงได้แต่มองเด็กที่มาเรียนพิเศษ ผ่านไปรุ่นแล้วรุ่นเล่า เพื่อที่จะมีอนาคตในสิ่งที่พวกเขาหวังไว้ แต่อนาคตสำหรับผมก็ขอเพียงแค่เศษเหรียญพอซื้อข้าวประทังชีวิตไปวันๆก็พอ แต่ถ้าหากวันไหนไม่มีเงินพอที่จะซื้อข้าว ก็จะมีป้าแล้มคอยหยิบยื่นไส้กรอกร้อนๆให้เป็นประจำ
วันนี้เป็นไงบ้างหลอด เยอะเลยป้า นะลูกเอาไส้กรอกด้วยลูกนะ แล้วลูกเอาไปชิ้นให้ป้าด้วยนะลูกนะ ค่อยๆกินลูกมันร้อน หลอดเป็นไงมั่ง
แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ป้าแล้มก็ยังขายของอยู่ที่เดิม จนกลายเป็นเพื่อนบ้านกันไปเสียแล้ว วันนี้ที่วัดมีงานผ้าป่าตั้งแต่เช้า ผมเลยได้เงินมาเยอะหน่อย กะว่าตอนสายป้ามาขายจะเหมาไส้กรอกกินให้พุงกางไปเลย แล้วผมก็รอ ในใจผมก็อยากจะช่วย แต่ผมก็กลัว
เดี๋ยวพี่ไม่หนีไปไหนหรอก มึงนี่เองไอ้หลอดที่ขัดขากู มึงรู้ไหมแม่กูป่วย ไม่มีเงินไปรักษา ต่อไปอ่ะคงไม่มีคนให้ข้าวมึงกินอีกแล้ว
ขอบใจมากนะหนู ไม่งั้นป้าคงแย่เลย ป้าจะเอาเงินไปเสียค่าเทอมให้ลูกป้าพอดี อ่ะ ป้าให้ตังค์ให้รางวัลไปซื้อขนมกินนะ
ผมอยากรู้ครับว่าผมทำถูกหรือผิดที่ช่วยเหลือคนอื่น แต่มันเป็นการทำร้ายผู้มีพระคุณที่คอยช่วยเหลือผมทางอ้อม
บุญหรือบาปขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการกระทำ
รถชนครับ
รถเป็นไงมั่ง ได้ไหม ล้ม
เยี่ยม
ได้ไหม
ล้ม
เยี่ยม
ค้าขายของดีๆให้เงินทองไหลมาเทมา ขอให้ลูกสอบผ่าน ขอให้ลูกเรียนเก่งๆ ขอให้ลูกทำกิจการค้าขายให้ดีเจริญรุ่งเรืองทำงานขอให้ลูก ประสบแต่ความสำเร็จทุกสิ่งทุกงาน ขอให้พ่อแม่มีความสุขความเจริญ ขอให้อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย ขอ ให้สามีจงมีสุขภาพดี
Well, you're an untamed youth, that's the truth. With your cloak full of eagles. You're dirty, sweet, and you're my girl. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Well, you're windy and wild, you got the blues in your shoes and your stockings. You're windy and wild, oh yeah. Well, you're built like a car, you got a hubcap, diamond star halo. You're dirty, sweet, and you're my girl. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Ooh, yeah. Well, you're dirty and sweet, glad and back, don't look back, and I love you. You're dirty and sweet, oh yeah. Well, you dance when you walk, so let's dance, take a chance, understand me. You're dirty, sweet, and you're my girl. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on. Get it on, bang a gong, get it on.